สวัสดีครับผม Pao Isara ในคลิปนี้คือคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Rogue Legacy แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องขอขายของนิดนึง ท่านผู้ชมครับผมรู้สึกง่วงอะและนี่คือสติกเกอร์นกฮูกง่วง เพียงแค่สมัคร Membership ช่องผมในราคาเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็รับนกฮูกง่วงไปนั่งสับประงกต่อท้ายชื่อ พร้อมกับรับสติกเกอร์นกฮูกง่วงน่ารักน่ารักไปไว้ใช้เล่นในกล่องคอมเมนต์และแชทไลฟ์สดได้ครับ โอเค ขายของเสร็จแล้วอ่ะเข้าเรื่องกันเลย ก็ก่อนอื่นเลยสำหรับในคลิปนี้จะเป็น side project เปลี่ยนบรรยากาศมาทำเกมอินดี้กันบ้าง ซึ่งก่อนจะไปเข้าเนื้อเรื่องก็มาทำความรู้จักกับเกมเกมนี้กันก่อน โดยเกม Rogue Legacy จะเป็นเกมแนว Roguelite Platformer ที่มีจุดเด่นในเรื่องของตัวละครที่มีความแตกต่างกันหลากหลาย รวมไปถึงรูปแบบด่านทั้งหมดที่จะเปลี่ยนไปทุกๆ ครั้งที่ผู้เล่นตาย ส่งผลให้ภายในการเล่นแต่ละครั้ง ผู้เล่นจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีอะไรกำลังรอคอยเขาอยู่ข้างหน้า แล้วก็ Rest in Peace Sir Kotaki ขออภัยสำหรับความกากของผมด้วย แล้วทีนี้ผมขอพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบตัวละครอันหลากหลายของเกมเกมนี้ก่อน ซึ่งสำหรับในเกมเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นตระกูลอัศวิน ซึ่งทุกๆ ครั้งที่ตัวละครอัศวินของผู้เล่นตาย เกมก็จะทำการสุ่มเลือกตัวละครที่เป็นทายาทของอัศวินคนก่อนหน้า ว่าใครจะเป็นคนต่อไปที่ผู้เล่นจะทำการเลือกเข้าไปผจญภัยต่อ โดยทายาทแต่ละคนก็จะมีอาชีพความสามารถ skill จุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันออกไป ซึ่งมันก็จะส่งผลให้รูปแบบการเล่นของแต่ละตัวละครแตกต่างกันออกไปอีกทีนึง ก็ยกตัวอย่างเช่น ตัวละครบางตัวจะเกิดมาพร้อมกับร่างกายที่ใหญ่โต ส่งผลให้มีจุดเด่นในเรื่องของระยะโจมตีที่กว้างและไกลขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าผู้เล่นจำเป็นต้องต่อสู้กับศัตรูในพื้นที่แคบ โดยร่างกายที่ใหญ่โตมันก็จะทำให้ผู้เล่นสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้ยากขึ้น หรือบางทีผู้เล่นอาจจะสุ่มได้ทายาทที่มีอาชีพและความสามารถสุดเทพ แต่บางทีทายาทคนนั้นอาจจะเกิดมาพร้อมกับจุดด้อยที่มีปัญหาสายตาสั้นไม่ก็สายตายาว ส่งผลให้เป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นและต่อสู้กับศัตรูได้ลำบากขึ้น หรือไม่ก็อาจจะมีข้อด้อยในเรื่องของความจำสั้น ที่จะส่งผลให้ผู้เล่นไม่สามารถเปิดแผนที่ดูเส้นทางที่เคยผ่านมาแล้วได้ และนอกจากนี้ระหว่างการผจญภัยเงินทองที่ผู้เล่นสามารถเก็บได้ภายในเกมก็จะกลายเป็นมรดกตกทอดให้กับทายาทรุ่นต่อไป และสามารถนำมันไปใช้อัปเกรดสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่า status ปลดล็อกอาชีพใหม่ อาวุธ ชุดเกราะ รวมไปถึง rune ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถติดตัวให้กับผู้เล่น ส่งผลให้เมื่อวันเวลาผ่านไปตระกูลอัศวินตระกูลนี้ก็จะค่อยๆ แข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งระบบการเล่นคร่าวๆของเกม Rogue Legacy มันก็จะประมาณนี้ และในช่วงจากนี้ไปก็มาเริ่มเข้าสู่ช่วงของเนื้อเรื่องกัน ภาระหน้าที่ของข้าเพื่อวงตระกูล แต่ข้าจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองเท่านั้น ทีนี้ในส่วนของเนื้อเรื่องเกม Rogue Legacy ตัวเกมจะไม่ได้ทำการเล่าเนื้อเรื่องโดยตรงให้กับทางผู้เล่น แต่จะมาในรูปแบบของสมุดบันทึกที่ผู้เล่นจะต้องไล่ตามเก็บอ่านกันเอาเอง ซึ่งสมุดบันทึกพวกนี้ที่ผู้เล่นจะได้เจอ มันคือสมุดบันทึกของเจ้าชายผู้ที่เป็นต้นตระกูลของอัศวินของผู้เล่น ซึ่งเรื่องราวในช่วงเริ่มเกมมันก็ได้ถูกบันทึกเอาไว้ว่า มันได้มีการก่อกบฏขึ้น พระราชาผู้เป็นพ่อได้ถูกลอบโจมตีโดยมือสังหาร ถึงแม้ว่าพระราชาจะรอดมาได้ แต่ว่าอาการของเขากลับไม่สู้ดี ตัวของเจ้าชายและพี่น้องของเขาได้ถูกส่งตัวไปเพื่อตามหาหนทางในการหาทางรักษาพระราชา พวกเขาได้เดินทางผ่านป่าต้องสาปและได้มาถึงยัง Castle แฮมสัน มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า Castle แฮมสันมันคือปราสาทต้องสาปซึ่งว่ากันว่าภายในส่วนที่ลึกที่สุดของปราสาทมันมีของวิเศษบางสิ่งที่จะสามารถรักษาอาการป่วยได้ทุกชนิดทำให้เหล่าเจ้าชายและเจ้าหญิงก็ต่างตั้งเป้าไปยังส่วนที่ลึกใจกลางของปราสาท ซึ่งพวกเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครได้นำมันไปมอบให้แก่องค์ราชา เขาหรือเธอคนนั้นก็จะได้เป็นทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์คนต่อไป ซึ่งเรื่องราวในช่วงเริ่มต้นของเกม Rogue Legacy มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้เมื่อเจ้าชายผู้ที่เป็นต้นตระกูลของอัศวิน เขาได้เดินทางออกไปเพื่อทำภารกิจให้แก่องค์ราชา และเพื่อนำเกียรติและความมั่งคั่งมาสู่ตระกูลของเขา แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเจ้าชายไม่เคยกลับมาจากภารกิจ ส่งผลให้ครอบครัวและลูกหลานของเขาต่างคิดว่าเขาล้มเหลว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถนำของวิเศษจากปราสาทแฮมสันมาให้กับองค์ราชาได้สำเร็จ แต่ว่าเป้าหมายในการเข้าถึงส่วนที่ลึกที่สุดของปราสาทแฮมสัน มันก็ได้กลายมาเป็นเจตจำนงมาเป็นเป้าหมายให้แก่ลูกหลานทายาทของเขา โดยพวกเขายังคงเชื่อว่าการพิชิตปราสาทแฮมสันจะยังคงนำมาซึ่งเกียรติยศและความมั่งคั่งมาสู่ตระกูล อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ตระกูลอัศวินนี้ยังคงมุ่งหน้าเข้าไปยังปราสาทแฮมสันนั่นเอง และในช่วงหลังจากนี้การจะเข้าถึงใจกลางที่เป็นส่วนที่ลึกที่สุดของปราสาทแฮมสันได้เหล่าอัศวินจะต้องทำการเอาชนะผู้พิทักษ์ประตูทั้งสี่เพื่อเป็นการเปิดประตูสู่ใจกลางของปราสาทแฮมสัน วันเวลาผ่านไปยาวนาน อัศวินนับหลายรุ่นก็ได้ร่วมมือกัน จนสามารถเอาชนะผู้พิทักษ์ทั้งสี่และเปิดทางสู่ใจกลางของปราสาทแฮมสันได้สำเร็จ แต่ว่าก่อนที่อัศวินจะเข้าถึงส่วนในสุดของปราสาท เขาก็ได้พบเข้ากับบันทึกข้อความส่วนสุดท้ายของเจ้าชาย ที่จะเป็นการเปิดเผยถึงความจริงที่เขาได้รับรู้ ซึ่งเมื่อรวมเข้ากับบันทึกส่วนอื่นของเจ้าชายก็จะสามารถสรุปได้ดังนี้ เริ่มจากตัวของเจ้าชายเอง เขาก็สามารถเอาชนะผู้พิทักษ์ทั้งสี่และเปิดทางเข้าสู่ใจกลางของปราสาทได้สำเร็จ เจ้าชายได้ทำการเอาชนะพี่น้องทั้งหมดของเขา และเขามั่นใจว่าผู้ที่จะได้สืบทอดบัลลังก์คนต่อไปจะต้องเป็นตัวของเขาเองอย่างแน่นอน และเมื่อเจ้าชายได้เข้าไปยังส่วนในสุดของปราสาท สิ่งที่เขาได้ค้นพบก็คือน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่จะมอบซึ่งชีวิตอันเป็นอมตะให้แก่ผู้ที่ดื่มมัน แต่ว่าสิ่งที่เขาได้ค้นพบมันไม่ได้มีเพียงแค่น้ำพุ ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าน้ำพุอีกคนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพระราชาพ่อของเขานั่นเองและในช่วงวินาทีนั้นเจ้าชายก็รู้ได้ทันทีว่าทุกสิ่งที่เขาทำมามันสูญเปล่า เพราะว่าพระราชาผู้ที่ได้ดื่มน้ำพุแห่งความเยาว์วัยเข้าไป เขาจะไม่มีวันแก่ตายและไม่จำเป็นต้องมีทายาทในการสืบทอดบัลลังก์ หรือก็คือพระราชาต้องการที่จะปกครองดินแดนของเขาโดยชีวิตอมตะตลอดไป เมื่อเจ้าชายได้รู้ความจริงตรงนี้เขาก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าชีวิตที่มีซึ่งเกียรติและความมั่งคั่ง จะไม่มีวันเป็นของเขาและวงตระกูล รวมถึงการที่ตัวของราชาเองก็ไม่ได้มองลูกของเขาต่างอะไรไปจากเครื่องมือ จากทุกสิ่งที่เขารู้ความรู้สึกทุกอย่างก็ได้รวบรวมจนกลายเป็นความรู้สึกของการถูกทรยศ ส่งผลให้เจ้าชายตัดสินใจในการสังหารองค์ราชาลงในที่สุด และสิ่งสุดท้ายที่เจ้าชายทำก็คือ การดื่มน้ำพุแห่งความเยาว์วัยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง และเฝ้ารอคอยว่าสักวันหนึ่งทายาทของเขาจะสามารถฝ่าเข้ามาจนถึงใจกลางของปราสาทได้เช่นกัน ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าของอัศวินคือเจ้าชายผู้ที่เป็นบรรพบุรุษต้นตระกูลของเขา สิ่งที่พระราชาองค์ก่อนได้ทำเอาไว้แก่ดินแดนของพวกเขา ก็คือการนำมาซึ่งความแร้นแค้นและความอดอยาก และสิ่งที่เจ้าชายทำก็คือการปฏิเสธราชาและละทิ้งดินแดนของตัวเอง แต่ไม่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง สิ่งที่อัศวินจะทำต่อไปก็คือการต่อสู้กับเจ้าชายผู้เป็นอมตะ เพื่อจบเรื่องราวทั้งหมดลง เจ้าเอาชนะข้าได้แต่ว่าเพื่ออะไรกัน ข้าอาจจะลงมือสังหารราชาแต่ก็ต่อเมื่อเขาได้ทรยศราษฎร จงถามตัวเองว่ามันได้ก่อให้เกิดความยุติธรรมขึ้นหรือไม่ ในท้ายที่สุดเราต่างก็มีความผิดจากตราบาปเดียวกัน จงมองดูบรรพบุรุษของเจ้า และนี่ก็คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการภักดีอย่างไร้ข้อกังขา ดวงอาทิตย์ ข้าลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันรู้สึกยังไง ในท้ายที่สุดอัศวินจะสามารถเอาชนะโยฮันเนสหรือเจ้าชายผู้ที่เป็นต้นตระกูลอัศวินของเขา และเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่ซึ่งครอบครัวของเขากำลังรอคอยเขาอยู่ แม้ว่าตัวของอัศวินเองอาจจะกลับบ้านไปมือเปล่า แต่ว่าเจตจำนงหรือเป้าหมายในการพิชิตปราสาทแฮมสันที่ได้ถูกสืบทอดส่งต่อกันมานับหลายชั่วอายุคน ถึงแม้ว่าความจริงที่อยู่เบื้องหลังเจตจำนงเหล่านั้น จะส่งผลให้มันไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่ามรดกจอมปลอม แต่ว่าในท้ายที่สุดมรดกจอมปลอมหรือว่าเจตจำนงที่สืบทอดต่อกันมาก็ได้จบลงแล้ว และในตอนนี้มันก็คือครั้งแรกนับจากหลายชั่วอายุคน ที่ได้มีอัศวินผู้เข้าท้าทายปราสาทแฮมสันและได้รอดชีวิตกลับไปหาครอบครัว และเรื่องราวทั้งหมดของเกม Rogue Legacy ก็ได้จบลงณจุดจุดนี้ครับ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ Subscribe ช่องผม และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม และในสุดท้ายนี้ผม Pao Isara ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ